วันนี้ฉันจะพาพวกนายมาคืนชีพโทรศัพท์เก่าที่หน้าจอแตกเสียหายอย่างนี้ โอ้ เครื่องนี้นี่ถูกทิ้งร้างเป็นเวลา 1 ปีเต็มตั้งแต่สงกรานต์ปีที่แล้ว อันนี้เป็น Samsung A02 นะ อันนี้ก็จะเป็นหน้าจอของเขา แตกละเอียดจนหลุดออกมาอย่างนี้เลย แล้ววันนี้เนี่ยฉันก็ได้สั่งจอมาแล้วเป็นที่เรียบร้อย จอก็จะมีหน้าตาเป็นอย่างนี้เลย แล้วก็สั่งมาพร้อมกับกาวหนึ่งแท่ง มาพร้อมกับกาวหนึ่งแท่งอย่างนี้เลย วิธีการจะเปลี่ยนเนี่ยขั้นแรกนะพวกนายต้องเอาถาดซิมออกก่อน ถาดซิมจะอยู่มุมนี้ ให้พวกนายแกะถาดซิมออกก่อน แล้วก็ใช้ตัวนี้งัดแงะออก ตัวนี้จะเป็นตัวอุปกรณ์ที่แถมมาในกล่องเครื่องมือตัวนี้ มีอุปกรณ์มากมายหลากหลาย ซึ่งฉันได้แงะออกมาแล้ว เพื่อไม่ให้เป็นการเสียนาฬิกานั่นเอง เดี๋ยวฉันจะแกะออกมา ให้พวกนายดูว่าจะต้องขันตรงไหนกันบ้าง อุปกรณ์ที่จะใช้ขันก็จะเป็นหัวไขควงแฉกแบบนี้เลย เราจะขันน็อตทุกตัว สกรูทุกตัวออก เพื่อที่จะเปิดฝาที่จะเอาสายแพรออกมาง่ายๆ นั่นเอง พวกนายก็ต้องวางสกรูไว้ในที่ที่จะไม่หายนะ เดี๋ยวถ้าหายไปแล้วยุ่งเลย ตัวนี้เนี่ยฉันได้ไปนำมาจากบ้านที่ถูกทิ้งไปแล้วนะ ทิ้งโทรศัพท์เครื่องนี้ไว้ตรงบ้านนั่นแหละ ไม่ได้ใช้งาน แล้วก็มีโอกาสได้กลับไปในช่วงเมษาที่พิษณุโลก ก็ไปได้โทรศัพท์เครื่องนี้กลับคืนมา แล้วก็จะทำการซ่อมดูว่าจะสามารถเปลี่ยนหน้าจอใส่ได้หรือไม่ ฉันได้ลองชาร์จดูแล้วก็ลองเปิดเครื่องดูก็ปรากฏว่ามันก็มีอาการที่ตอบสนองอยู่บ้างเช่นเดียวกัน นี่หลังจากที่พวกนายได้ขันสกรูออกให้หมดแล้วเนี่ย เราก็จะทำการมาเปิดตัวนี้กัน เปิดตัวครอบบอร์ดตัวล่างออกก่อน เพื่อที่จะดูว่า เดี๋ยวฉันต้องหาตำแหน่งที่จะงัดก่อนนะว่าจะงัดตรงไหนได้บ้าง เดี๋ยวฉันแกะดูก่อน นี่คือหลังจากที่ฉันได้เปิดฝาครอบบอร์ดออกมาแล้วทั้งสองตัว ก็จะมีสายแพรอยู่สองเส้นที่ต้องถอดออกก็คือ สายแพรเส้นบนตัวนี้ งัดขึ้นอย่างนี้เลย เห็นไหมเนี่ย งัดออกมาได้อย่างง่ายดาย อันนี้ก็จะเป็นสายแพรเส้นล่าง นี่ แล้วอย่างนั้นพวกนายก็ดึงออกได้อย่างนี้เลย โอ้พระเจ้า นี่ เรียบร้อยสวยงาม แล้วพวกนายก็เอาอันนี้ทิ้งไป อันนี้เป็นหน้าจอใหม่นะ หน้าจอตัวใหม่ของเรา ทางผู้ขายก็จะเขียนไว้ชัดเจนว่าการประกันนี่มีอะไรบ้างนะ ห้ามจอแตก ห้ามแพรขาด ไม่ให้มีริ้วรอย ห้ามติดกาว แล้วก็ไม่ลอกฟิล์มออกทั้งหน้าทั้งหลังนั่นเอง โอ้ my god เนี่ยฟิล์มเหล่านี้เนี่ยห้ามลอกออก ให้ลองดูก่อน ขั้นตอนของการลองก็คือใส่บอร์ดเข้า ใส่ตัวเนี่ยเข้าไปในบอร์ด แล้วก็ลองเปิดเครื่องดู ถ้าเปิดติดก็แสดงว่าสายนี้ไม่มีปัญหา ก็ใช้งานได้นั่นเอง แต่อย่าเพิ่งไปลอกฟิล์มออก เพราะถ้าลอกฟิล์มออกเนี่ยประกันมันก็จะหมด นายก็ต้องระวังนิดนึงนะ เวลาที่ใส่บอร์ดเข้าไปอย่างนี้ เดี๋ยว ฉันขอเอาอุปกรณ์ตัวช่วยสักนิดหนึ่ง มีคีมอย่างนี้ด้วย เป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ ตัวครีบ ตัวคีบ นี่ เห็นไหม ก็จะช่วยให้การทำงานของพวกนายนี่ง่ายขึ้น เราก็มาลุ้นกันว่าโทรศัพท์เครื่องนี้เนี่ยจะยังสามารถเปิดติดได้หรือไม่ ขั้นแรกนี่ก็ต้องใส่ตัวบอร์ดนี้เข้าไปก่อน ใส่ตัวสายแพนี่เข้าไปยังบอร์ดเสียก่อน นี่นะหลังที่ฉันได้ประกอบสายแพเข้าไปเป็นที่เรียบร้อยเนี่ย ก็จะมีสายแพสองจุดที่ต้องประกอบคือตรงนี้กับตรงนี้นะ ฉันไม่ได้ถ่ายให้ดูเพราะว่าใช้เวลานานมากเลย เพราะว่ามันเล็กมาก ฉันก็ค่อนข้างจะเอามือใหญ่นะ จับงานเล็กๆเนี่ยก็มือสั่นก็เลยไม่ได้ถ่ายไว้ให้ดู ยัดเข้าไปแล้วเป็นที่เรียบร้อยกดให้แน่นนะ ตอนกดก็ต้องระวังด้วย อย่ากดแรงเดี๋ยวตัวขาเขาจะหักนะทุกคน โอ้พระเจ้า แล้วเดี๋ยวเรามาลองเปิดดูกันว่าจะยังคงติดและใช้งานได้หรือไม่ โอ้ my god ยังคงติดและยังคงสามารถใช้งานได้นั่นเอง โอ้พระเจ้า ดังนั้นก็แสดงว่าจอนี้ใช้งานได้ ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นการติดกาว นี่นะ หลังจากที่เราได้มั่นใจแล้วว่าจอที่ซื้อมานี่ใช้งานได้เนี่ย ขั้นตอนต่อไปก็จะเป็นขั้นตอนของการติดกาวกันเลย พวกนายก็แกะตัวนี้ออกก่อนนะ พวกนี้ออกก่อน เราแกะสายแพแล้วเรียบร้อย ก็ต้องระวังหน่อยนะ เวลาแกะสายแพเพราะว่ามันเล็กกระจุ๋งกระจิ๋งมากเลยดูสิ เนี่ย เป็นขาเล็กๆนะ ถ้าไปเผลองัดแรงนี่อาจจะเสียหายได้เลยทีเดียว กาวที่เขาแถมมาให้นะก็จะเป็นตัวนี้เลย B7000 เราก็ต้องไล่ทาตามหน้าจอนะ แต่ขั้นแรกเนี่ยก่อนหน้าพวกนายก็ต้องทำความสะอาดพวกนี้ให้มันดีก่อนนะ ขอบพวกนี้เพื่อที่จะเอากาวเก่าออกให้หมด ไม่งั้นมันจะมีปัญหาในภายภาคหน้า ก็ไล่ทาไปเลยกาว ซึ่งก็ไม่แน่ใจว่าต้องทาเยอะทาน้อยแค่ไหน แต่ที่แน่คือเอาให้อยู่นั่นแหละ หัวกาวเขานี่เท่มากเลยนะ มาอันเล็กแค่นี้เอง เป็นหัวแบบโลหะกันเลยทีเดียว เดี๋ยวถ้ามันเปื้อนเราค่อยมาทำความสะอาดออกทีหลัง เขาบอกว่าไม่ต้องรีบก็ได้นะเวลาทากาวเพราะว่ากาวไม่ได้แห้งเร็วขนาดนั้นนั่นเอง นี่มันจะมีเข็มเล็กๆปิดอยู่ เป็นตัวอุด ขั้นตอนต่อไปก็มาประกอบจอกันเลย ก็ทำเหมือนเดิมมาแหละ แต่เราก็ใส่สายแพรลงไปก่อน ขั้นตอนนี้ให้ติดจากด้านล่างของจอลงไปก่อน แล้วค่อยๆแปะลงไปอย่างนี้ เอาพระเจ้า สายแพรอันเล็กไม่เข้าร่อง ทำไมไม่ยอมเข้าร่องกับเพื่อนนี่ นี่ อ้าวสายแพรโผล่มาแล้ว มาติดด้านล่างก่อน ฉันก็ค่อนข้างจะไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะ มาทำให้พวกนายดูเล่นๆกันเฉยๆว่า พวกนายเองก็สามารถซ่อมจอเองได้ง่ายๆ ด้วยฝีมือ DIY บ้านๆของพวกนายนั่นเอง นี่เห็นไหม สายแพรเราโผล่ออกมาแล้วเป็นที่เรียบร้อย เนี่ยกาวติดมือฉัน พระเจ้านี่มันเปสออกมาตามด้านข้างเต็มไปหมดเลย แต่ไม่เป็นไร เราก็กดให้มันแน่น โอ้พระเจ้า แล้วเราก็จะประกอบสายแพรกันเลย นี่หลังจากนี้พวกนายก็ต้องมีอุปกรณ์มาหนีบแต่ฉันไม่มีนะฉันก็จะใช้เป็นยางรัดไว้ ทิ้งไว้ประมาณสัก20 นาที เพื่อที่จะให้กาวนี่แห้งเซ็ตตัวได้เป็นอย่างดีนั่นเอง ยางรัดไว้แบบนี้เลยนี่โอ้มือฉันโดนกล้องด้วยแหละไม่เป็นไร นี่ รูปทรงก็จะได้มาประมาณนี้ อย่าเพิ่งลอกฟิล์มออกนะ เพราะว่าเดี๋ยวฟิล์มมา ออกเกาะที่หน้าจอ เอ้ยไม่ใช่ฟิล์ม กาวเนี่ยจะมาเกาะที่หน้าจอจนอาจจะทำให้หน้าจอเนี่ยเกรอะกรังเลยก็ได้ หลังจากนี้ก็รอสัก 20 นาทีแล้วก็มาประกอบ สกรูคืน ตอนนี้ฉันก็จะไปชาร์จแบตไว้ก่อนเพราะว่าไม่มีแบตเลย โอเค 20 นาทีเจอกัน แต่หลังจากที่ฉัน test เนี่ยปรากฏว่าเนี่ยแบตเตอรี่น่าจะมีปัญหาแล้วแหละ น่าจะใช้การไม่ได้แล้วเราอาจจะต้องซื้อแบตเตอรี่มาเปลี่ยนนั่นเอง เพราะว่าชาร์จไฟยังไงก็ชาร์จไม่เข้า ชาร์จตั้งนานก็ยัง 1% เท่าเดิมเลย โอ้ my god เนี่ยขั้นตอนประกอบก็ประกอบพวกนี้คืนที่เดิม แล้วก็ ขันสกรูกลับคืน นั่นเอง ก็ถือว่าไม่ได้ยากเท่าไหร่นะเนี่ย เห็นไหม แผ่นพวกนี้เนี่ย มีอยู่2แผ่นนะบนกับล่าง กรอบให้ตรงตำแหน่งแล้วก็กดเข้า เดี๋ยวเอาไว้เราสั่งแบตเตอรี่มาก่อนแล้วเราเดี๋ยวมาเปลี่ยนกันอีกรอบนึง แต่วันนี้เราดูแค่นี้ไปก่อน นี่ก็ขันสกรูกลับคืนที่เดิม ขั้นตอนต่อไปเราก็จะมาลอกฟิล์มกันออกดูว่า ความสวยงามเนี่ยจะอยู่ในระดับไหนกันเลยทีเดียว โอ้ my god เนี่ยแทบจะดุจ โทรศัพท์ใหม่กันเลยทีเดียว นายดูสิ ความสวยงามของมัน นี่อาจจะมีคราบกาวโผล่ๆบ้าง ลองมาเปิดเครื่องกันดูเลย ตอนนี้แบตเตอรี่ยังไม่ถึง 1% เลยด้วยซ้ำนะ ชาร์จยังไงก็ไม่เข้ากันเลยทีเดียว ส่วนใครที่สนใจหน้าจอนะ เดี๋ยวฉันจะทิ้งลิงก์สินค้าไว้ให้ ตัวนี้ฉันซื้อมา 245 บาท ได้กาวมาด้วยแบบนี้ หน้าจอกับกาว แต่ถ้าพวกนายจะเอาพวกอุปกรณ์ไขควงอะไรด้วยเนี่ย พวกนี้ที่ถอดฝาถอดเฟออะไรด้วย ราคาก็จะอยู่ที่ อะไรเนี่ย 258 บาทก็บวกอีกไม่กี่สิบบาทเอง ใครสนใจนะเดี๋ยวฉันทิ้งลิงก์สินค้าไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่าง Samsung A02 แล้วก็ลิงก์ตัวนี้ อุปกรณ์ขันตัวนี้เนี่ย สำหรับใครที่สายล้วงแคะแกะเกาอยากได้มาเป็นของตัวเองเลยก็เอาตัวนี้ไป ราคาอยู่ไม่กี่บาทเหมือนกัน แต่ฉันทิ้งลิงก์สินค้าไว้ให้เหมือนกัน โอเค cigarette ติดยังเนี่ย โอ้โห อ้าว แบตน่าจะหมดไปแล้ว นี่นะ ฉันก็ได้เปิดเครื่องติดขึ้นมาแล้วเป็นที่เรียบร้อย อ้าว ดับไปอีกแล้วเหรอ เอาช่างมัน โอเค ตามนั้น